เพิ่งแพ้คนเดียวแพ้จับ
สายจับ
ผมไม่สู้พ่อขามันเป็นแผล
แต่
อ๋อ
ตัวหลงขานใหญ่ขานตัวใหญ่กว่า
อื
ทับตัวใหญ่
ม คือเขาดูท่าทางเขาไม่เขาเจ็บแผลอะไรก็เลยไม่อยากให้วัวช้ำอ่ะพูดง่ายเนาะพูดตรงๆก็เลยเอายอมไป
ใช่ครับ ครับผมยอมจับไฟฟ้าพ่อผมยังเล่นวันล่าอะไรอีก
อื ม อืมอืมอืม
เป็นวัวที่ใจดำ
อืมอืม สีดำมากเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้เนาะอายุวัวประมาณเท่าไหร่ตัวเนี้ยไอ้ลูกบิดเนี่ย
เพิ่งเต็มนมครับ
เพิ่งเต็มหนุ่มประมา
มันก็เต็มนมเล่นเล่นเพิ่งจะเล่นเต็มมือมาได้ 4 ปี
ณสี่เนาะ 4 ปีไป5 ปีเนาะ
4 ปีเต็มที่เล่นมาปั้นมา
อืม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 
มีคิวจะผูกดู
เขาถนัดบ่าไหน
บานอก
บ่านอกถนัดเลย
บาคัน
บาหลักบาหลักบาหลัก
ขานได้ทุกขานเลย
บาหลักหรือบานอก
บ่านอกดีกว่าหลักเลยบ่านอกวิ่งไม่กี่ไฟแล้ว
10 ฝาครับ
10 กว่าไฟ
ก็ไม่เคยทำผิดหวัง
บอก 10 ไฟเนี่ยคือแพ้ไฟเดียวที่จับนั่นแหละ
ครับ
เนอะ โอ้ เก่งเนาะ
แล้วก็ใส่ได้ทุกบาร์ทุกตำแหน่ง
เออคือถ้าเขาไม่ได้นอกพวกเอาอย่างของเสี่ยโอมาบ่ารองนี่ก็บ่าคานต่อได้เลย
ได้เลย
ครับบาร์3บาร์ 4
บ่าสามบ่าสี่วางได้เลยอ่ะ
ได้เลย
ครับ แต่สำหรับเซโอให้บอกผมล่วงหน้าเนี่ยว่าผูกหลานนั้นหลานนี้ผมจะเตรียมตัวไว้
โอ้เนาะ เตรียมไปเรียบร้อยเลย
ใช่
โอ้เนาะ
พอเล่นอยู่ด้วยกัน
เออเออ
ขอให้บอก
เออเออขอให้บอกง่ายๆเตรียมตัวพร้อม โอ้นะลูก โอ้ใช้ได้ใช้ได้เลยลูกบีทนี่ครับ10 ไฟต์ติดต่อกันแพ้ไฟต์หนึ่งก็คือประมาณ ก็คือประมาณ10 กว่าไฟต์เนาะแพ้ไฟต์เดียวเนาะ
จับมันก็ไป มีกี่รอบเลย
90 วาคือนั้น
เนอะ
ครับที่จับหนึ่งอะ90กว่ารอบแล้วเนี่ย
เลอ
ครับ
โอ้
ตัวรองมันตัวรองใหญ่
ขาแหกขาหน้าแหก
เลยต้องยอมคือเอาไว้ผูก
นานนานยางที่จับแพ้ไฟไหนไฟล่าสุดหรือไฟ
ปีที่แล้วที่ผ่านเนี่ย
ปีที่แล้วใช่ไหม
ก่อนที่
เข้าพรรษา
ก่อน
ก่อนที่เขาจะในทางการเขาจะให้
วันเข้าพรรษาพอดี
เนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อเข้าพรรษาพอดีอ่ะอืม
เข้าพรรษาปีที่แล้ว
มันมีโควิดด้วยที่ว่าเขาให้
ผลิตนิดหนึ่งเขาก็เลยหยุดนะเนาะ
ครับ
แล้วหลังจากช่วงมานี่มีลงยัง
นี่ถ้าจะผูกยังไม่ได้ผูก
ไม่ได้ผูกใช่ไหม
ยังไม่ได้ผูกเลยครับ
จะไม่คิวมัน
อ๋อจะมีคิวอยู่ว่าไงหรือยังไม่ได้ผูก
เดือนหน้าเนี่ยแน่ๆเลยครับผูกแน่นอน
ผูกแน่นอนใช่ไหม
เดือนหน้าเนี่ย
แต่ก็หาเจ็บนี่ก็ถูกซ้อมถอนตีนมาเรื่อย
โอ้เนาะ ตอนนี้ก็หายยังมั้ยเนี่ย
หายแล้ว
หายแล้ว
สนิทเนาะ
ครับ
ผอมลงสนามอ่ะเนาะ
ครับ
ตอนนี้พร้อม 100%
ผอม 100% ว่าง่ายสมบูรณ์
ใส่ ตอนนี้ใส่บาขานอยู่
อาการซ้อมออกกำลังกันว่าง่าย โอ้ใช้ได้เลย
ถูกเร็วๆนี้แหละ
เรียนเป็นนานนะ
ครับ
รอติดตามนะครับท่านผู้ชมลูกบีทนะครับของทีมงานเสี่ยโอเสียนี้ นะครับตรงนี้นะครับ นอกจากลูกบีทจะมีตัวไหนอีกของทีมของเจี๊ยบนะเจี๊ยบ
มีลูกครับครับ
ลูกแคปตัวนู้นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตให้
ครับผม
ตัวนี้เป็นไงบ้าง
ตัวนี้บานอกครับ
บานอก
บัวลูกนุ่ม
ลูกหนุ่ม
อืม
บัวเล็ก
บัวเล็กอยู่นะเรียกบัวรุ่นจิ๋วใช่ไหม
ครับ
จิ๋วมันนี่มันไม่ใช่จิ๋วครับนี่มันเล็ก
วิ่งกี่ครั้งแล้วสนาม เล็กเลยใช่ไหม
เล็กตัวแดง
ใช่ครับ
เล็กครับ
อ๋อตัวโน้นใช่ไหมนั่น
ครับตัวแดง ครับตัวแดงอ่ะ
อ๋อตัวแดงผมคิดว่าตัวดำผมเห็นขาตัวตีกูอยู่
ตัวดำเป็นวัวจิ๋ว
หัวจิ๋วตัวโน้นตัวรุ่นเล็กแล้วตัวโน้นเนาะ
ตัวเล็กตัวน้อง
ตัวดำนั่นลานไอบีท
อืม หาดีพีชใช่ไหม
เป็นลูก
ไอ้นั่นก็เป็นญาติไอ้บีทเป็นยังไงตัวนั้น
ตัวเล็กนั่นมันเป็น แม่ของไอ้ตัวเล็กนั่นเป็นน้องเปล่าของแม่บีท
อ๋อเป็นน้องสาวของแม่ไอ้บีท
ครับ
โอ้ก็เหล่าดีเหมือนกันเนาะ
ครับ
อ๋อก็ได้ เลือด
กำลังฝึกอยู่
กำลังฝึกอยู่ สนามซ้อมเป็นไงบ้าง
ก็มีแววครับ
มีแววตอนนี้จับฟางขาหรือว่าจับฟางนอกแล้ว
ก็ลองทาบดูเหมือนกันครับ
ฟาง ลองทาบ
ก็
นอกใช่ไหมเป็นไงวิ่งสวยไหม
ครับผม มีแวว
วิ่งสวยอยู่ใช่ไหม
แต่ยังเล็กอยู่
อืม ก็ลองติดตามผลงานนะครับนะ
แต่เรานี้มันไม่ค่อยจะให้ตัวเมีย ก็เพิ่งได้ไว้แค่แม่เดียว
แม่เดียว
ครับ
โอ้
แม่บีทนี่ผมเพิ่งได้ตัวเมียตัวเดียว
เออ
เขามาข้อปันก็ยังให้ใครไม่ได้
ก็คือต่อไว้เป็น
ใช่
ทำพันธุ์นะพูดง่ายเนาะมันได้ดันได้ตัวเดียวอ่ะ
ใช่ ใช่
เออถ้าให้ไปก็ไม่รู้จะไม่มีแล้วนะ เออ
แล้วแม่มันก็ไม่ค่อยจะให้ตัวเมียด้วย
อื
จะให้ตัวผู้ติดต่อกันตลอดเลย
ม ตลอดเลยว่าเนอะโอ้เนาะแล้วตัวผู้ เออแม่บีทเนี่ยก็มีพี่น้องกี่คนเอ้ยกี่ตัว
ขายไป แล้วก็ผมรับช่วงจากพ่อตามาก็
กี่ตัว
ประมาณ6 ตัว
หกตัว ตอนนี้แม่เขาอยู่ที่โน่นแล้วตอนนี้นะ
แม่ยังอยู่ครับ
แก่เขาให้ลูกได้อีกไหม
ได้ครับยังไม่แก่ครับ
เนี่ย ยังไม่แก่ใช่ไหมโอ้ยหกตัวก็ถือว่าเยอะเนาะโอ้เยอะนะวัวเนาะ
ครับ
เยอะเยอะ
เยอะเยอะ
ลูกมันทีครับ
นี่ขนาดรับช่วงมาเนี่ย
ว่าอ้วน มันให้ลูกได้15 ตัว
ปีละตัวครับมัน้ให้ลูกที
มันถือว่าโอ
ยังลูกกินนม
ปีละตัวพูดง่ายปีละตัวเนาะ
แม่มันลูกที
อืม โอ้โหอย่างเรารับช่วงมาหกตัวนี่ก็ ไอตัวเมียก็มีตัวเดียวอ่ะที่พูดเมื่อกี้
ครับ
<laughs> โอ้
แต่ว่าน้องสาวของแม่พี่ดามีแม่เดียวกัน
แม่น้องสาวของแม่เขาอ่ะ
พ่อเดียวกัน ครับ
แต่ไอ้บีทแหละแม่เขาไอ้บีทเลยมีตัวเมียตัวเดียว
ครับ
แล้วตัวผู้นอกจากไอ้บีทจะมีตัวไหนที่ว่า
มี
โชว์เด่นๆว่าไงนอกจากไอ้บีทเนี่ย
โชว์เด่นๆก็ ตอนนั้นพ่อตาเขาก็เล่นอยู่พี่บีทนะ
อืม
แล้วเขาก็ขายไป จากเขาหลังจากเขาเสียนะ
อืม
ลุงน้องลีอ่ะ
อืม
แล้วก็ผมมารับช่วงผมฝึกมา
อืม
แล้วก็น้องมันก็ ติดต่อมาเขาปันไป
อืม
หลังจากบีทเก่ง
อืม
มาปันไป สองตัว
ก็คือน้องไอ้บีทไป ก็ไปติ๊กต่อสองตัว
ครับ
แล้วอีกก็มีอีก
ที่เหลือเป็นตัวเมียกับตัวผู้
ตัวเมียตัวเดียว
ครับ
แล้วตัวผู้อีกสองตัว
ครับ ครับ
แล้วสองตัวก็มีอีกตัวไหนอีกที่ว่ามีอยู่ไหน
มันยังท้องอยู่อะครับ
อ๋อยังท้องอยู่อ๋อขาท้องอยู่ใช่ไหมอ๋อ
ท้องแล้วก็ ลูกน้อยแบบผมจับแทงกระผายไว้ยังไม่ได้ทุบ
อืมอืม อืมที่บอกตัวที่พูดเมื่อกี้นะ
ครับ
อืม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  โอเคเดี๋ยววกมาที่เสี่ยโอนิดนึง เสี่ยโอนี่บอกว่ามีไอ้ตัวนี้นะ ไอ้ ชื่ออะไรนะตัวนี้
ชื่อลูกลายแต่
ลูกหลาย
ครับ
นี่เป็นวัวที่ไหนเดี๋ยว
วัวผู้ช่วยนายท่าช้าง
ผู้ช่วยนายท่าช้าง
ครับ ซื้อเขามา
ซื้อต่อเข้ามา
นานยัง
3 ปี2ปี
3 ปีได้
3 ปีแล้วใช่ไหม
3 ปีได้
เออ
ครับ
อืมอืม
ซื้อมา 70,000
ซื้อ70,000
ซื้อมา
ไป
บาซื้อมาทำสามทำสี่ทำรองได้หมดเพิ่งมาผูกนอกปีนี้
อืม เลอ
ผูกนอกส่งไฟแล้ว
ตอนที่เราไปเห็นตัดสินใจซื้อเนี่ยเขาผูกป่าไหน
แบบเขาวิ่งเขาทำรองทำสามทำสี่อยู่
ที่เห็นในหลายครั้งอะนะ
ครับอยู่ในชุดขานไข่นุ้ย
อ๋อชุดคานอ๋อชุดคานไข่นุ้ยเลยเนี่ย
ไล่มา ครับ
อ๋อเหรอ โอ
ที่เสีย้ไหนเขาขายหัวใจ
อืมอืม
จะเล่นโมเล็ก
อืม
แล้วเขาขายให้
อืม มาอยู่กับเสี่ยโอนี่เล่นกี่ไฟละ
นี่เพิ่งผูกนอกส่งไฟเองครับ
ผูกนอกสองไฟเป็นไงสองไฟ
ชนะทั้งสองไฟ
สองไฟ
ไฟแรกไปทับที่เมืองกาญไปรอง5-1
เหรอ
ครับทุ่งสมอ
อืม
แต่ไฟที่สองเพิ่งผูกเมื่อตอนปีใหม่
อืม
ที่ดาวแดด
อืมชนะไปกี่รอบนะ ล่าสุดเนี่ย
30 ฝ่า40เลยครับ
อืมก็ไม่นานนะแป๊บเดียวเนาะ
ครับ
ได้เยอะครับ
อืมก็เร็วขึ้นนะ
นอนซ้อมในเสียอย่างนั้นเลยซ้อมในเสีย
อืมอืม
ซ้อมในเสียนี่สองคน
อืม ถือว่าเก่งเนาะ ถือว่าเป็นวัวดาวรุ่งตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
อายุวัวประมาณเท่าไหร่เนี่ย
มันเต็มหนุ่มเลย
พอๆกับไอ้บีทเนาะลูกบีทเนาะ
ไอออนฟ้า
อ่อนกว่าเลย
ปลาครับ
ออนฟ้า
ออนฟ้า
เนอะน่าจะอ่อนกว่าสักปีเนาะ เนาะ อืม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 เป็นไงมีคนสนใจไหม ลูก
มันทีแรกมันก็มีครับ
ไอ้ลายเนี่ย
วันนั้นไปทำรอง ได้265 โล มีคน
ให้เท่าไหร่นะ
พอ ผมก็ไม่ได้บอกราคาผมไม่ขาย
แต่เขาก็มาถามอยู่ว่าแต่จะขายไหมแต่เราไม่ได้ไม่อยากขายก็เลยไม่ได้บอกราคา
นะครับ ไม่ได้บอกไม่ขาย
อ๋อ อืมอืมอืม
ที่ผมได้บอกราคาคือว่าผมถ้าขายนี่ผมบอกว่าไม่แพงเลยคือไม่ให้เขาซื้อแหละ
อืมก็คือ
คือว่าเขาจะซื้อต้องซื้อไปแหละ
เออก็คือเราบอกแฟนถ้ากล้าซื้อก็กล้าขายพูดง่ายถ้าบอกแพงขนาดนั้นอ่ะ
คือเราไม่ขาย ใช่ครับ
ใช่
ได้ครับ
เนาะอืม อืม แล้วมีที่บ้านนี่มีกี่ตัว
ที่บ้านมีอยู่8 ตัวแล้วก็ข้างนอกเด็กๆเลี้ยงให้
กี่ตัวทั้งหมดของเสี่ยโอ๋
13 ตัว
ว่า
13 ตัวเป็นไงบ้าง นอกจากไอ้ลายเนี้ย ที่ผลงานลองลงมาเนี่ย
ก็มี ตัวที่บ้านไอ้ฟิลกาฟิล ซื้อ80,000 บาทนอก
กาฟิล
ใช่ครับ
ผูก2 เที่ยวแล้วยังไม่แพ้
วัวจากไหน
วัวดั้งเดิมมันวัวโคงพับลูกเกิดโคงพับ ที่ไปซื้อทางบ้านซ่องเนาะบ้านซ่องธรรมกอก
วัวแถวนี้อ่ะ
ครับ
อ๋อบัวเพชรเรานี่แหละว่าง่าย
ครับซื้อเพชร
สองไฟไม่เคยแพ้เลย
ครับ
ก็เก่งนะ
มันมาเจ็บปากกีบวัวเลยเพิ่งมาหายดีหรือมาผูก
อ๋อคือ
ซื้อมาเจ็บเลย
เก็บเลยก็เลยเขาพักไปก่อนตอนนี้
ใช่แล้วเพิ่งหาพอหายปุ๊บผมก็มาผูก ซ้อมเลยที่ผูก
ตอนนี้ซ้อมอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ได้ที่แล้วเตรียมจะผูก
พอได้ที่แล้ว ตอนนี้ก็รอ ลงสนามจริงกันนะอ๋อรอพร้อมรอ
คืนนี้แหละคืนนี้แน่นอน
คืนนี้จะพูดนะครับ
คืนนี้นะ
คืนนี้แหละ
อืม
คืนนี้แหละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคืนนี้มีนะครับที่สนาม เดี๋ยวตามเดี๋ยว
จะเชื่อแล้ว
วงการโบราณรู้ดีนะสนามไหนนะ
ผู้ประคำ
ภูมิคำครับ
ผู้ประคำผู้ประคำเนาะผู้ประคำท่านผู้ชม
ครับ
ติดตามนะครับ มีตัวไหนอีก
ก็มี ไอ้คืนนี้วันคิวของลูกแคปนี่ครับ
อ๋อลูกแคปใช่ไหม
ลูกแคปไปแดง
อืม
ลูกแคปตัวนั้นนะ
ครับ
นั่นทุกวัวผูกฝากฟิตจริงลูกแคป
ตักใต้คาง
เลย
ยังมี2 ตัวที่จะผูกคืนนี้
มันเป็นวัวฟิตบัวครับ
เลยลูกแคปกับ ไอ้ตัวไหน
ครับ
ตัวที่บ้านเลยนะ
ครับ
ครับ
ครับ ชอบฝานอก
ชอบฝานอกใช่ไหม ไอ้ลูกบีทนี่มีคนสนใจไหม
มีครับ
เสียเป็นไงวะ
แต่
เขาให้300,000นี่เขาถามว่าขายเท่าไหร่นี่บอกไป500,000เขากล้าซื้อนะให้เขา
ก็บอกก็คือบอกราคาคือพูดตรงเราไม่อยากขาย
คือ
มีคน
อยากเก็บไว้อะพูดง่ายเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
โทรมาถามผมว่าลูกบิด ที่กระบอกเขาบอกไปเลยเพราะไม่ได้ถามกันหรอกเขาไม่ขายอยู่แล้วอ่ะผมก็บอกไปก่อน500,000
อืม อืม อืมพูดง่ายพูดจริงๆต้องสูงไว้อะ
ก็
เออ
ใช่ครับเขาสู้เขาสู้ก็ต้องยอมให้เขาอะ
เขาจะขาย
เออ
คือว่าคน
ใจ
ลูกทีมที่เล่นด้วยกันนะ ถ้าไม่มีใครมาซื้อ ลูกทีมต้องทำในพวง
อื
คือวัวทุกตัว
ม
จะขายต้องถามพี่โอก่อน
ถามผมก่อนว่าเป็นหัวหน้าทีมว่าเดี๋ยวเวลาจัดทีมทางนี้ทางโอเสี่ยวโอเขาเป็นคนจัดนะ
ใช่ครับ ว่าขาย ใช่ครับ
ครับ
จัดวัวลงอ่ะพูดง่ายจะเอาตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนแต่เดี๋ยวขายไม่บอก
อืม
<laughs> เอาไปเฮ้ยขาดบาสามไปไหนแล้วขายไปแล้วก็พูดง่ายรับงานไว้อะเนาะ
ครับ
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 เสียงานอีก
นี่เขาก็ พวกติดต่อก็โทรมา
ตัวนี้ใช่ไหม
ลูกบีทเนี่ยขอซื้อไปทำบาสาม
ลูกพีชนี่แหละตัว เลย
ผมไม่ให้
โอ้ผ่าสามเลยนะ
เพราะว่าพอผมขายแล้ว ผมเล่นอยู่เซโอไม่มีของดีไปผูกเขา
ใช่ คือเอาไปเสริมทีมไม่มีนะ
ใช่
เสียใจด้วยเอา
มีตัวดีไปเสริมทีมอะว่าง่าย
ใช่
รถวัวไปนี่เขารถ
แล้ว
ยัง
เก็บวัวไป
ผมคิดของผมผมลูกเกิดผมพูดได้ตลอด
เอาขับไปเอง
อืมอืมอืม
ว่าไอตอ
ยังไปเจอ
อืม
พาพ่อไปโรงพยาบาล
ฟอร์มไฟใหญ่ๆฟอร์มใหญ่ๆก็จะต้องเป็น
อื
เพราะว่า
นี่ไม่ไปมาก็ไม่นี่
ม
เล่นด้วยกันแล้วก็ต้องไป
นิ่งไม่ได้มา
จนสนุกด้วยกันไปนู่นน่ะ
อืมอืมอืม
ไว้ใจได้
ไว้ใจได้เลยใช่ไหมช่างแก้ว
แต่ว่าเดี๋ยวไปละ ไปหลุดหัวเลยวะ
ครับผม
อืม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 
เขา เข้ามาข้อซื้อกันหลายคนแต่ผมขอเก็บไปเลย
ไม่รู้วะ
อย่าไปเล่นเองนะ อื
นะ
มอืม
ถ้าเราค่ายมันไปเราซื้อมาก็ไม่ได้บางอย่างมันละ
เหี้ย
อืมอืม
มันเป็นวัวที่ใจดำ
เหี้ย
อืม
แตะหัวไปไหนมาน่ะ
อืมง่ายเก็บไว้เป็นลูกเกิดด้วยเนาะลูกเกิด
ใช่
แตะหัวไปไหนมา
เก็บไว้ อืม
แตะหัวไปไหนมาลูก
ใน
แตะหัวไปไหนมา
ข้อของ เสี่ยเจี๊ยบนี่มีนอกจาก
เร็วไปไหนมาน่ะ
ไอ้แม่ของลูกพีชจะมี
ไปไหนมา
แม่ของตัวไหนที่ว่าเอาลูก
หนีเที่ยวมา
ออกไปมีไหมมีชื่อไหม
มีครับ
อันนี้เที่ยวมา
มีตัวดำน้อยครับ
ดูดำน้อย
ไปไหนมา
ครับพี่มันไปอยู่สม
เพชรขวัง
เพชรขวังครับ
อยู่บ้านใครนะ
เลอ
เสียไอ้อะเสียไอ้คนเสียนะ
หนีเที่ยวมาแล้ว
อ๋อเหรอ
ซื้อพี่มันไปแต่ตอนนี้ผมก็ซ้อมบานออกบาซานอยู่
อันนี้เที่ยวมาแล้ว
อืมไอ้ตัวเล็กเนี่ยนะ
เอ้ย
ครับผม
เออ
ไอ้นี่เก่งอยู่
เก่งใช่ไหม
ครับ
อืม
ลูกเกินทั้งหมด
อืมอืมพูดไงท่านผู้ชมที่อยู่ตรงเนี้ยที่นอกจากไอ้ลายของทางเสี่ยโอนี่ก็ตอนนั้นก็เป็นลูกเกิดทั้งหมดเลยเนาะ
ครับผม
กี่ตัวนี่เยอะกันเนี่ย
ครับมันอยู่ในทุ่งอีกปล่อยไปกับฟูงครับ
อยู่ที่ทุ่งอีก เยอะ
ที่ว่าซ้อมเล่น
เออ
ใช่พอใช้ได้พอมีแวว
แล้วลูกเกิดนี่มีคนมา ซื้อมาขอซื้ออะไรไหมเสี่ยโอ
มีข้อซื้อครับแต่ผมเป็นคนแบบว่าชอบฝึกชอบหัดเพราะว่าผมคิดแล้ว ผมฝึกผมหัดนี่มันภูมิใจ
อืม
วัวของเราเองเรา
ปั่นขึ้นมาเองอะเห็นเองอ่ะ
ไปปั้นครับ
ใครอยาก
มีไปเล่นกับพวกเขาได้
เออแต่ลูกกับแอร์นี่ไม่พูดง่ายอย่างที่บอกไม่อยากจะขายเท่าไหร่พูดง่ายอยากมาปั้นมาหัดเองก่อนนะ
ใช่ครับ ครับผม
ถ้าอยากได้ก็ให้ฝึกให้ได้ก่อน
ใช่
ค่อยมาคุยกันราคาไหนก็ว่ากันไป
ใช่ ขายอยู่แล้วแต่ว่าขอฝึก
ขอฝึกไอ้ตัวที่ออกจากข้อแล้วก่อน
ใช่ ใช่
โอ้เนาะ
เดี๋ยวค่ายไปเกิดไม่ไปไม่ดีจะว่าพวกผม เอาที่ว่าเห็นกันไป
เห็นแล้วว่าเอ้ยผมฝึกมาแล้วเนี่ยทีนี้มันดีอ่ะ
อ่า อ่า
เอาไปเรามั่นใจว่าดี
ครับ
คนที่ซื้อไปจะได้ไม่ผิดหวังอ่ะพูดง่าย
ครับผม
คือสู้ราคาด้วยง่าย
อืม อืมอืมอืมออกไปเยอะไหมจากคอกเนี่ย
ออกไปก็หลายตัวอยู่ มันก็ออกไปเก่งนะ
ประมาณเท่าไหร่ประมาณถึง 100ตัวไหม
ไม่ถึงครับมา
40 50ตัว
ที่หลัง ไม่ถึงประมาณ10 กว่าตัว
ประมาณ10กว่าตัวที่ว่าออกดังๆไปนะ อื
ออกไป
มอืมอืมอืม
ผมก็ให้ช่างแก้วเอาไปเลี้ยงตัวหนึ่ง
อืมอืม
เมื่อไม่กี่วันก็ขายไป45,000
เลย
รุ่นหนุ่มน้อยๆหัว
เหรอ
เล็กเลย
สอง
จิตตัวจิ๋ว
วัวซ้อมเหรอช่างแก้ว
หัวจิ๋วจิ๋ว
หัวจิวครับ
วัวจิ๋ว45,000
ครับ
ครับ
โอ้ก็ เออสอง
เมื่อคืนก็ไปปลูกบัวลอยชนะ ได้สองรอบ
อืม วัวจิ๋วนี่นะ
ทำร้อง
ทำร้องได้สองรอบ
ผมอยากเห็นวัวจิ๋ววิ่งอยู่ผมไม่ค่อยเห็นวัวจิ๋วจริงวิ่งเลย
นอน
มันสนุกไหมวัวจิ๋ววิ่งเนี่ยสนุกเหมือนกันใช่ไหม
สนุก
ครับ
ครับ
เออ
มันเนี่ยไวดีครับ
เลอ
มีเล็กๆรุ่นเล็กๆอ่ะผมปล่อยไปกับฝูงไง
เออ
เพราะว่าพอจะไปซ้อมไปอะไรผมก็จับขึ้น
เออ อืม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 
ออกจากคอกมา ก็พอมีแววพวกนอกก็
อืม
พอติดได้
อ่าก็
อย่างไอ้ตัวดำเนี่ยเขาเรียกวัวจิ๋ว
อืม
เนี่ยเป็นยังไง
ไอ้ แค่ไอ้
ไอ้นั่นไอ้แคปแบบ
ตัวแดงวัวเล็ก
เล็กรุ่นเล็กเนาะ
จะดำเนี่ย
ไอ้ลายนี่เขา
แล้วไอ้รุ่นกลาง
วัวกลาง วัวกลาง ไอ้บีทมันวัวใหญ่
ไอ้บีรุ่นใหญ่
ไอ้บีทมันผูกได้สองไซส์ถ้ากลางใหญ่
อืม กลางเออว่ากลางก็ได้เนี่ยเออมันดูมันไม่ใหญ่อ่ะ
กลางก็ได้ใหญ่ก็ได้
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
เออ เออเออเออนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นทีมงานของเสี่ยโอเสี่ยนี้พอดี ท่านไปเลี้ยงวัว
เร็ว
โอ้ยทุ่งนา
ออกที่นี่กันลูกเกิด
อยู่ที่
ของเส้นนี้ก็เก่งหลายตัว
อยู่ที่เขาก็เจียวเนาะ
ครับ
ครับ
เขาก็มีลูกเกิดของเขาเหมือนกันใช่ไหม
มีครับ
ดีมีดีดีดี
ดีดีเยอะเหมือนกันใช่ไหม
เยอะขายดีดี
ครับ
อื
ขายตัว 50,000ในตอนนี้ก็ของวิ่งเนี่ยลูกเกิดทีนี้
ม พอดีว่าอยากคุยกับเสี่ยนี่พอดี ท่านก็ไปเลี้ยงวัวก็ไม่มีโอกาสจะมานั่งคุยกันเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยว คงได้มานั่งคุยกับเสี่ยนี่อีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับครับ
ว่าอยากดูเราว่าเป็นยังไง
ครับ
เราที่ออกมาจากคอกเขาเนาะ
ครับ
เห็นบอกว่า เล่ากัน คุยกับทางเสี่ยโอนอกรอบก็ดีๆหลายตัวเนาะ
ครับ
ดีๆหลายตัวเลย นะที่เสี่ยโอเล่าให้ฟังนะครับตรงนี้ นะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ชมวัวลานตรงนี้เดี๋ยวใครพาชมดีทั้งคู่เลยนะทั้งเสี่ย
เนี่ย
โอเสี่ยเจี๊ยบ
และนี่เจ็บ ดีกว่าจะตัวเดียว
เรียบเรียบ
เสียเจี๊ยบนะ
อธิบายได้ดีป่ะ
อธิบาย
เดี๋ยวพาชมนะครับโอเคครับ